วันนี้เรามาดูเจ้าก้านกล้วยกันนะครับ รอบนี้ช่างยุทธเขาทำตัวโครงสร้างใหม่นะหนาปักเลยแหละคันนี้บอกเลย ชิวๆเลย พี่ยุทธว่าไงนะเสี่ยท๊อปซ่อนเงินเมียไว้เหรอทำไมจอดท่านี้อะพี่
ว่า ก็ท่าเนี้ยถ้าเกิดว่าน้ำหนักมันอยู่ท้ายใช่ไหม
แบรนด์ไทยแท้ๆลูกหมากช่วงล่าง Hino S700 ถุงลมออกแบบมาเพื่องานหนักในเมืองไทยไส้ในใหญ่แข็งแรงและยืดหยุ่นที่สำคัญให้ตัวได้ถึง4ทิศทางยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานขึ้นไปอีกสนใจสั่งซื้อได้ที่ โช้คอัพ MTB ตัวช่วยเพิ่มการทรงตัวของรถอย่างดีที่คุณควรลองมีของใส่ได้ทุกรุ่นสนใจสั่งได้เลย Line 0985602171
สวัสดีครับพี่ยุทธครับ
สวัสดีครับอยู่กับช่อง @BT นะครับ
ไหนลองระบบรีโมทให้ดูหน่อย
วันนี้เรามาดูเจ้าก้านกล้วยกันนะครับ
ไอ้พี่ยุทธเป็นคนลองผมก็เป็นคนเนี่ย
พอดีว่า เสี่ยท๊อปเนี่ยเอามาแก้ท้ายใหม่นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้นะครับช่างยุทธเนี่ยทำอะไรไปบ้างนะฮะ
ข้างล่าง เพราะว่า ได้ย้ายคอนโทรลงมาข้างล่างพอดี
อัปเกรดยังไงประมาณไหนนะ
อ๋อโอเคไปดูระบบกันครับ
เสี่ยท๊อปมาพอดี มา
อยู่ที่คอนโทรลนี่ครับช่อง FBNT สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
ระบบไป สวัสดีครับ
เราไปดูพร้อมกันแอป
พี่ท็อปมาเนี่ยหมดค่าแก๊สไปเท่าไหร่
แก๊สเหรอ
ใช่
แก๊สเนี่ย800มันวิ่งได้420โล
โอ้
โอ้ยน่าจะพันอ่ะน่าเป็นพันอยู่ พันเลย
ประหยัดนะถือว่าประหยัด
ฮะ
ค่าน้ำมันเนี่ยพี่เท่าไหร่ค่าน้ำมันเนี่ยอย่างคันรถตู้เนี่ยขางเท่าไหร่
โอ้โหน้ำมัน 3,000 ละมั้ง
โอ้โห
ใช่นี่ก็ 5,000 ละมั้งไปกลับ
5,000ไปกลับ ประหยัดมากเลยแก๊ส
ประหยัด
ประหยัดจริงประหยัดจริงเครื่อง
อยู่
1,600 ใช่ไหม
พูดกระแทกหรือเปล่าประหยัด
จริงๆแต่ประหยัดจริงนะ
ฮะ
ถือว่าประหยัดนะเพราะว่าอันนี้พี่แบกเขาเก่งมาด้วยเนี่ย
ใช่มันหนัก
ใช่
พี่ไปเปลี่ยนแม็กใหม่ไปดูเลย
เหรอ
ไปดูได้เข้าตาไหม เป็นแม็กบรรทุกมา
อ๋อ
16,000อะแอปแพงหรือถูก
เหรอ พร้อมยางใช่ไหม พร้อมยางใช่ไหม
ใช่มันเป็นแม็กกระบะวีโก้บรรทุกอ่ะ5 น็อต
รอนะ
กว่าจะหาได้
เหรอ นี่ เบอร์อะไรเนี่ย
รีวิวขายหน่อยแอป100,000คันเนี้ย
1956515อันไหนพี่100,000เหรอ
100,000พี่ไปเปลี่ยนแม็กมาแล้ว100,000ทีแรกว่าจะขาย 75,000ไปเปลี่ยนแม็กมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อขายรถ100,000
พร้อมทะเบียนเลย
อ๋อ
เป็นซินแก๊ส
ราคานี้มีพิตตี้แถมไหมพี่
มี อะไรนะมหาเทวีเจ้า อยู่แถวบ้านเองไหน
นี่ พัน เครื่อง 1,600นะครับราคา100,000เนี่ยฮะ
เราจะเอาไปใส่รถเก๋ง
100,000พร้อมอันนี้เลย
ซื้อก็ขายนะ
100,000พร้อมนี่เลย
ไม่ใช่ถ้าใครให้สัก110,000ก็ขายแล้ว
โอ้ได้ชนชุบด้วยเนี่ย
เหรอ
ครับได้กันชนแท้ด้วยนะ
กันศาสตร์
เป็นหมื่นนะ
แท้ด้วย โอ้
มันก็ยังดีนะข้างใน
อันนี้เอาไปส่งไหนพี่เนี่ย
ของพี่ซื้อไปเองว่าจะไปใส่ไว้เพียงของที่บ้าน
อืม
เอารถ15ใส่ไว้
อ๋อ
นี่แอดมาดูนี่มาสนใจนี่ของเรานี่
สวยเว้ย อ่ะมานี่
กันชนนี่ใช้ไม่ได้ใช่ไหมพี่ยุทธ ใช้ไม่ได้นี่กันชนนี้ใช้ไม่ได้ที่เอามารอบแรก
มาชมกันว่ารอบนี้มีอะไรใหม่ๆบ้าง
นี่ปั๊มเก่า
เดี๋ยวบอกเลยว่าใช้แรงกว่าเดิมครับ
อันนี้ control เอามาใช้ไม่ได้
มาใหม่ ใช้แรงกว่าเก่า
นี่พี่ยุทธก็แปลงมาไว้ตรงนี้
อ๋อ
อันนี้ที่เอามาใหม่ล่าสุด
control ไฟฟ้า
ถ้าเกิดว่า ไฟฟ้าใช้ไม่ได้ก็
เอ้าเหรออ๋อเป็น
โยกโยกโยกเอา
ขันโยกนะ เป็นรีโมทเป็นรีโมทใช่ไฟฟ้าเขาเรียกเป็นรีโมท
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะก็แค่เอานี่ออก
อืม อ๋อที่แรกเป็นลังเป็นลังเครื่องมือ
เป็นลังเครื่องมือ มันไม่ได้ใช้เพราะว่าไม่ได้เปิดตัวนี้ไง
อ๋อ อืมจริงเลย
ก็เลย
เปิดไม่ได้ติดเรากั้นเนาะ คันนี้กี่ตันนะพี่คันนี้กี่ตันนะพี่น้ำหนัก
12 ตัน 12 ตัน 6
อืม12 ตัน6
หนัก หนักอยู่นะแอดหนักอยู่ยอมรับเลยว่าคันนี้หนักมาก
ใช่ถือว่าหนัก
พี่ยุทธแกมีนี่ไหม พี่ยุทธแกมีโฟล์คลิฟต์ไหมพี่ยุทธมีโฟล์คลิฟต์ไหมเนี่ย
ไม่มีพี่
มีโฟล์คลิฟต์ไหมเนี่ย พี่ยุทธมี
พกลิฟต์
อันนี้ต้องดึงสวิตช์นี้ก่อนนะครับเนี่ย
ต้องเปิดตัวนี้ก่อนเหรอ
อ๋อเป็นสวิตช์เหรอ
อ๋อต้องเปิดสวิตช์ก่อน
มีออดดัง
อ๋อ อ๋อ อ๋อเป็นสวิตช์ไฟ
ถ้าไม่เปิดใช้งานไม่ได้
ให้ทำงาน
ใช่
อ๋อนี่รีโมทนี้
อันนี้แถวนี้ไม่ได้ใช้นะ1 1 2 3 4ไม่ได้ใช้ ใช้นี่ใช้แถวนี้
อ๋อ
อืม
ครับอันนี้ตัวบนนี่คือ
โอ้
วิน
วินตัวบนนี่วินเดินหน้าถอยหลัง
อ๋อ
ครับอันนี้สไลด์ห่าง
อะไรบันได
ใช่แล้วอันนี้ก็ยกขึ้นยกลง เนี่ย
อ๋อนี่ยกขึ้นยก้
โอ โหโคตรเท่นี่ฮะ
อ๋อโอ้ยรีโมท
ทีนี้เราเหมาะเลย
ยกขึ้นยกลงอันนี้เอาออก
เดี๋ยว เอาบันไดออก
ไอ้ ขากลางเอง
โอ้ออกมาแล้วมันไอขาตั้งลงมาด้วย
ครับ
ขากลางออโต้
โอ้
อู้บันไดเหมาะเลยอะทีนี้ ขึ้นลงง่ายเลยนี่
ไปกว่าเดิมครับ
นี่
ลดโหลดด้วยนะปกติไม่โหลด นี่ไฟท้ายนี่เราต้องเอาขึ้นเอาลงเหมือนเดิมไหมแล้วมันจะงับเหมือนเดิมไหม
ไม่ ต้องผมทำมาแล้ว
ถ้าไหนก็ทำได้
อ่ะ
ได้
ท้ายลง
คือมันโหลด
นี่
แรงกว่าเดิม อ๋อ
ขาตั้งถือว่าพอดี
แต่ตอนที่จะดึงห่างเขาอ่ะบอกมันติด เสียต้องยกมันขึ้นหน่อย
เพราะว่าไฟท้ายมันจะเป็นอีก
ไม่ใช่ ไม่เดี๋ยวขามันเนี่ยเพราะคือสลิงเดี๋ยว
อ๋อสลิงมันจะเพราะว่าเท้าช้างเราติดพื้นเลย
จะเข้าใจนะ ใช่
เอาอันนี้ถุงลมลงสุดหรือยังนี่พี่ยุทธ
ไปแล้ว นี่ลงได้อีกหน่อยเอง
มาได้อีกเหรอ เดี๋ยวดูถุงลม ให้ถุงลมลงอีก โหแต่ว่า ปั๊มนี่เอาเรื่องอะ ปั๊มหน้าแรงจริงๆครับ ดึงเครื่องได้เหมือนกัน รีโมทอยู่ไหนเนี่ย เนี่ยอยู่นี่ สุดแล้ว JM สวัสดีครับ ไม่ได้มาไม่ได้มาไม่ได้มา
แอบที่ดัดเนี่ย
นี่ครับ
ไปไหน
นี่ นิ่มๆเลยครับ รอบนี้ช่างยุทธเขาทำตัวโครงสร้างใหม่นะให้หนากว่าเดิมครับหนาปักเลยแหละคันนี้บอกเลย
ทีนี้หมดปัญหาเลยทีนี้ว่ามันจะงอ
ใช่
หมดปัญหาเลยปกติงอ
ผมตอนหมดแล้ว
ฮะ
ผมตอนไว้หมดแล้วกระบอกอ่ะ
อ๋อไม่ให้มันเกิน
ใช่ตอนไว้หมดแล้ว ดึงเข้าไปสุดไงแล้วโหลดที่ปั๊มอย่างเดียว
โหลดที่ปั๊มอย่างเดียวแต่ไม่มีคำว่าดึงจนขาด
ครับ
ปกตินี่ครับ ช่างยุทธจัดให้แล้วแล้วทีนี้เวลาเราปิดล่ะเอาขึ้นยังยุทธเราเอาขึ้นหมด
เก็บใช่ไหม
เดี๋ยวจะลองวินคันนี้ขึ้นดู เดี๋ยวลองอีกรอบนึง
วินคันนี้เหรอพี่แครี่
ใช่เอาคันนี้ขึ้นดิ
เดี๋ยวคลายสลิงออกครับ เดี๋ยวจะดึงเจ้าแครี่ขึ้นครับ
เราต้องถอดเอา
ระหว่างรอเจ้าแครี่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวพามาดูอันนี้กัน ถ้าเกิดว่าใครใช้ S700 ถุงลมไม่ว่าจะเป็นแท่นเตี้ยหรือว่าแท่นสูงลูกหมากตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าของท่านเนี่ยมีการสึกหรอแนะนำลูกหมากแบรนด์ HY เลยครับซึ่งลูกหมากแบรนด์ HY เนี่ย มีสเปค ข้างในเนี่ยนะครับตัวแกนเนี่ยนะครับใหญ่ที่สุดในตลาดนะครับถ้าเกิดว่าเราเทียบกันเลยนะ นับตั้งแต่แบบของแท้ญี่ปุ่นมาเลยนะครับแกนเนี่ยนะครับให้ตัวได้ถึง4ทิศทางครับ ตัวยางนะครับ บอกได้เลยว่ายืดหยุ่นมาก แกนขนาดใหญ่นะครับตัวแกนเนี่ยนะครับเป็นเหล็กกลึงทั้งเส้นเลยนะครับมั่นใจเลยว่าความแข็งแรงเนี่ยจะเสมอกันนะครับตลอดทั้งแกนเลยสามารถสั่งซื้อได้ที่ Lazada หรือ Shopee ตามนี้เลยนะครับ ใครใช้700ถุงลมอยู่นะครับต้องการเป็นงานชิ้นนี้ก็สามารถติดต่อมาเลยนะฮะ ลูกหมากแบรนด์ HY ครับสร้างโดยคนไทยนะครับเป็นแบรนด์ของคนไทยเลย ไม่ใช่แบรนด์จีนหรือแบรนด์ต่างชาตินะครับเป็นเจ้าของคนไทยนี่แหละทุกคนเจ้าของคนไทยสร้างมาเพื่อให้ ตรงกับรถไทยอ้าว ดึงขึ้นครับ มาดูการใช้งานกันทุกคนถึงเวลาออกงานจริงประมาณนี้ เท่เว้ย
โอ้ยเหลือเนี่ย
โอ้โห นิ่มๆเลยอะ
ชิวๆมันต้องเอาคันเหลืองมาลอง
อ่ะ
เอาคันเหลืองมาลอง
โอ้ยวันนั้นผมลาก 36อ่ะล้อลากเลย
10 ล้อเลยนะ โห แรงมาก วิ่งเขาเนี่ย
หน้าทิ่มไหม
เอาได้คันนี้ไม่น่าหรอพี่ ได้สบาย ชิวๆเลย นี่
มันแรงดีนะ
อันนี้วิ่งกี่ตันนะพี่ วิ่งกี่ตันนะพี่อันนี้
<laughs>
แต่ใหญ่มากเลยนะ
เดี๋ยวเขาตีว่า
นี่ครับรีโมทกดขึ้นเลยครับ เนี่ยสมมุติว่า
ไปแรงฝั่งนั้นน้อยจะตกไหม
ไม่ตกครับเหลือครับ
ใช่ อันเนี้ยคือถ้าเกิดว่าไปคนเดียวนะเนี่ยเราก็สามารถขับไปด้วยแล้วก็กดรีโมทได้ด้วยเลย
บ่นอะไรเอฟ พี่ก็งงอยู่เองบ่นอะไรไม่งง
ภาษาคนแก่เป็นงี้เลยพี่ขี้บ่นหน่อย อ๋อ
นี่มันถึงจะสบายมันถึงไม่อันตราย
อ๋อ
จริงพากันทำแบบนี้แหละ
เหรอ
แล้วมันกึ่งกลางหรือเปล่า
โอ้
กลางไหมเนี่ย
ต้องไปทางซ้ายหน่อยไปทางนู้นหน่อยขวา
ทีแรกนึกว่าหัวเก๋งเนี่ย จะพ้นจาก เก๋งเจ้าก้านกล้วยเนี่ยเยอะนะแต่ความจริงไม่เลยครับนิดเดียวเองทุกคน พี่ยุทธว่าไงนะเสี่ยท็อปซ่อนเงินเมียไว้เหรอ
ว่า เสียท็อปเขาซ่อนเงินเมียไว้เนี่ย
ไหน
นี่ เห็นไหมแอมมาด้วย
นี่นี่ดูไว้ดูไว้ดูไว้
อยู่ที่อื่นมีอีกว่าไม่รู้
ต้องหาดูนะต้องหาดูว่ามีช่องลับหรือเปล่า
อ่ะ
นี่ครับ มัดมัด โอ้
ไอ้นี่ก็พังกันไปสอง
หัวซ่อนไว้
เรียบร้อย ทำไมจอดท่านี้อะพี่
ก็ท่าเนี้ยถ้าเกิดว่าน้ำหนักมันอยู่ท้ายใช่ไหม
อ่ะฮะ
มันอยู่ตรงคอโบกี้เนี่ย
ครับ
มันจะทำให้รถกระโดดแรง
อืมใช่
แต่ถ้าของเนี่ยมันอยู่กลางท้องเนี่ยตรงกลางเนี่ย
ครับ
เราจะซับแรงกระแทกได้ดีมากขึ้น
อ๋อ
เองสังเกตไหมถ้าเองไปนั่งรถบัสอ่ะถ้าเองไปนั่งตรงล้อ
ช่วงท้ายกระแทก
มันจะกระแทกตุ้มๆๆแทบไม่ได้นอนเลยนะ
จริงกระแทกจริง
แล้วก็ถ้าไปอยู่ข้างหลังเลยก็กระเด้งแรง
ใช่โยนอะไรเงี้ย
แต่ถ้าอยู่ตรงกลาง เอาง่ายๆเราขับรถเนี่ย
มันนิ่มกว่า ครับ
ถ้ารถหน้ายาวมันจะนิ่ม
ใช่
สังเกตนะ
ถูก
แต่ถ้าเป็นรถหน้าตัดเนี่ยกระเด้งกระเด้งกระเด้งใช่แต่ถ้ารถหน้ายาวนี่มันจะไปเรื่อยๆไม่เหนื่อย
กระแทกอยู่บนแหนบเลยไง อ่า ใช่ อ๋อนี่คือสูตรอ๋อ
มันโยนไงมันสูง
อืม
เราต้องจอดอยู่ไว้ตรงกลางไม่ใช่ว่าหันหน้าออกแล้วมันลงง่ายนะ
ใช่ อืม อืม ความจริงคือความนิ่มแล้วก็ความแบบเสถียร
ใช่มันจะไม่โยนแรง
อ่า เอารถขึ้นเรียบร้อยครับตอนนี้ฮะพร้อมบินกลับมหาสารคามครับ เดี๋ยวจะไปขน10 ล้อต่อใช่ไหม เดี๋ยวไปขน10 ล้อต่อเดี๋ยวเสี่ยท๊อปเอาไปขนไอ้หลงนะครับไปส่งเพชรบูรณ์
เลิกบ่นได้แล้วเองอ่ะบ่นอะไรเยอะแยะ มุมมัมมุมมัมอยู่พูดดังๆได้ไหม
แม่ เราก็แบบพูดแบบเบาๆไง เดี๋ยวไปรบกวน
ผัวเมียอีกคนนึงแกว่า
โอ้ เดี๋ยวหูชายวันนั้นมันไม่เห็นรูปที่ว่าไปถ่ายนั่นน่ะโอ้โห
สาวอันนั้นน่ะ สาวที่ท่ายางนั่นแหละ
อย่างว่าหึงกันนะ
เองเป็นคนพาเข้าไปอ่ะ ท่ายางอ่ะที่เด็ดท่ายางเองเป็นคนพาไปเองก็ต้องรับผิดชอบดิ
ของดีท่ายางเนี่ย
ที่เด็ดท่ายางเองเป็นคนพาไป
ก็คันนี้ ช่างยุทธเขาก็แก้ให้เลยนะครับเขาก็ไม่ได้คิดค่าแรงค่าช่างเลยเนาะก็อย่างว่าครับคันแรกมันก็ต้องมีข้อผิดพลาดกันบ้างเนาะก็ทีนี้ก็ปรับเปลี่ยนกันไปครับปรับปรุงกันไป ซึ่งทีเนี้ย ช่างยุทธรับประกันได้ว่า จบแน่นอนครับไม่มีข้อผิดพลาดอะไรแล้วเพราะว่าจุดอ่อนต่างๆที่ว่า รอบที่แล้วเนี่ยก็ถูกแก้ไขหมดละประมาณนี้ครับเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ